สี่สามสี่สอง เราก็ถือ
โอ้ หลวงปู่โฮมอ่ะป้าก็หมานแท้หลวงปู่โฮมสี่สามบ่ถือ ถือวัดวัดเนาะผมเนาะ
งวดว่าศูนย์เก้าเราสี่เก้าศูนย์เราก็เราก็กลับ
ครับผม
งวดออกเจ็ดเก้าเราก็สี่เก้าเจ็ด
เออเออว่าศูนย์เก้าก็ออกเก้ากลับ อันนี้งวดไอ้เจ็ดเก้าแล้วซื้อเก้าเจ็ด มันถือได้หรอผม แต่ว่าเราบ่กลับมันบ่
ถึงว่าหลัง
โอ้ ลักษณะจะบ่ได้เงินเพิ่น มื้อนี้มาติดตามหลวงปู่พอดีว่าถามหลวงปู่ท่านอยู่กันจักองค์ปู่ด้วยนี่ซี่เตะ มาใหม่จ้ะผม ก็เห็นจุกุดหลวงปู่ ตีกุดคนผู้องค์หนึ่ง มาใหม่โอ้พี่น้องหาองค์ด้วยพี่น้อง
บ่มาเที่ยวเลย
โอ้เพิ่นมาแล้วคนก็
พยายามสิล่ะ
โอ้ครับมายามแล้วคนก็ไปสิ
ก็สนอเลย
เอามาหาหลวงปู่สุดครับจะจะจะเฝ้ามากวนผมเด้อผมก็เล่าลงคลิปอีกคลิปอยู่ ครับลงคลิปอยู่ปู่อันได้ตัวใดสันงวดนี่
ยังบ่ท่าน
ครับ
มีมือหนึ่งเลยเพิ่นเงื่อนไปยังบ่ไป แต่วันนี้ก็สิไปอาจารย์ละวันนี้ได้กลับมาโอ้พระหลายแห่ง
ครับ โอ
บ้านเรานี่ไหม้เราน้ำไหม
ครับ มันเล่า
แม่น
ครับ
พระสงฆ์มันชุมนุมพระอันเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลมาวัดเลย
มาเบิดเลย
แม่นพระ
อืม
องค์ใหญ่มาเบิดเลยนี่ขันจันทร์
ครับ
เขาเจ้าประชุมสงฆ์อันคือว่า
อืม
ฉลองบวชบวชไม่บรรเล่านะ
ครับบ้านเราเขาเนี่ย
แม่นเล่าน้ำห้องอีกละ
ครับผม โอ
พระประมาณเออจะใครจะบอกเจ้าโอ้
้
เหลือไว้ว่ากัน
อะไรผม
โอ้ยแล้วแล้วแล้ว
อะไรผม
พระอีหอนมีแต่องค์บุแต่แต่ถามก็เจ้า
ครับ
เจ้าเพิ่นนั่นแหละ
โอ้
คิดว่า
ครับ
<coughs> จังหวัดนี้เห็นได้อันเจ้าอาวาสว่าจับซองออกไปนะ
อะไรก็ผม
จับสอง
จับสอง
แม่นเป็นนักสองหา
คือว่างวดพวกนึงก็ถือแท้
ฮะ
พวกนึงปู่ก็ถือแม่นตัวปู่โฮม
แม่นเพิ่นถือกันเพิ่นถือร้อยหนึ่งเพิ่น้
โอ
เพิ่นเน้นที่สอง
ครับ
ที่เสียที่สามเพิ่นซื้อเดี๋ยวน้อยซื้อร้อยหนึ่งนะท่านออกที่สองเพิ่นเนี่ยเว้ย
ครับ
ประจำก้อน จักแสนรู้คนใด
โอ้หลวงปู่โฮมอ่ะ
แม่นลอตเตอรี่
อ๋อลอตเตอรี่อีก
แม่นที่สอง
โอ้เห็นหลวงปู่แล้วบอกอยู่ฟังหนึ่งหัน ไปหาหลวงปู่ว่ากินเนี่ยวัดบ้านนี่ติ
ถ้าบ้าน บ้านถ้าบ้านก็โอ้ยซื้อสีสองเบิด
โอ้
แต่วันนี้เพิ่นเพิ่นให้มาจับสองออกไปนะเพิ่นว่าสองหางนี่ล่ะ
ครับ โอ
จับสองด้วยเพิ่นเพิ่นเบิ่งให้เบิ่งในมือถือเพิ่นเพิ่นไทยเพิ่นเฮ็ดนะ
้ ครับ
ได้สองสองยังบุ ผมมาคืออาจารย์สองสามหรอก เอออยู่ในศาลาตัว
โอ้ครับ
คิดไว้ แล้วก็ไทยให้แล้วก็ส่งให้แล้วก็ให้เจ้าเบิ่งเอาไว้หลังก็บอกเจ้า
อืม หลวงปู่วัดท่าแร่นี่ โอ้ยผมอยากมาติดตามเอาคืออย่างแต่ว่า
สองจิตสองใจ
เนี่ย
แรกเจ้ามือเขาอันนี้ล่ะเพิ่นมาขายเลยมาขายหัวจะดินไปฟังหรือว่า
ครับ ครับ
อันโยมพี่อัน แล้วอันขากลับมาค่อยเอาไปสมมติเลขออกมื้อนี้เนาะ
ครับ
แล้วมีกิจมวนมื้ออื่นค่อยเอาอื่นว่าใจเขาเศร้านะได้บ่หรอ
ครับ ครับ
ได้จ้าว่านะเอาบ่นะ เอาบ่เนาะ มักแข้งกัน อันศูนย์แปดกับศูนย์สามนี่
ครับ
หมดก้อนนั้นเพิ่นบอกกันศูนย์แปดก็เรียกให้อาจารย์ครับอาจารย์เป็นครูสามอาจารย์
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์สามบอกโยมกับเจ้าเรื่องอาจารย์เพิ่นก็บ่อยู่บัดนี้เพิ่นไปอุดร
ครับ ครับ โอ
งานอัน้เพิ่นงานของอันครูบาอาจารย์เพิ่น
ครับ
หลวงพ่อเน้น
อืม
เลยบอกกันโยมกับเจ้าโอ้ยเห็นอาจารย์เพิ่นว่าศูนย์แปดละแปดคูสามเรื่องละศูนย์แปดศูนย์สามเอารถพระเราลงกันนะ
ครับ โอ้เข้าอีก
พอออกมาแล้วศูนย์สามนี่โอ้ยมันถึงว่าโอ้ยบ่เอาเหรอ
เออ
อันนี้ก็สองคิดสองใจขึ้นมาไกลนี่โอ้ยบ่ว่าว่าเรายันนั่นยันนั่น
ครับ
แล้วแต่เบิ่นละ
อื
เอาไปเที่ย
ม
หันหันใจนึงอยากเอา เอาบ่ว่าว่าสักสี่สิบบาทไล่เบิ่งไล่เบิ่งตัวละสี่สิบ แปดสิบร้อยหกสิบ
ครับ
บนล่างที่แปดศูนย์แล้วก็สามศูนย์นะ
ครับ
กลับไปกลับมา
ครับ
ก็เพิ่นก็ร้อยหกสิบเอาว่าโอ้ยบอกหรอกห้ามมีปัจจัยใส่เพิ่นนั่นหรอก
ครับ
ไม่อยากหูตาหรอกเลยโอ้ยบอกเรากันหรอกภาษาเจ้าหรอก
ครับ
มันเสียเส้นเนาะมามาให้เส้นอะไรวะนะ
ลอตเตอรี่อะ
บ่เล็กหวยใต้ดินเฮานี่ละใต้ดิน
อ๋ออันนั้น เอออ๋อ ครับผม
ฟังสิว่า
ครับ
โอ้บ่บ่ละ
อืม
เลยว่าโอ้ไปได้มันคือบ่เอาหั่นหามันเอามันบ่ได้มีปัจจัยใส่ได้วะโอ้ยบ่
<laughs>
ไปบอกเจ้าซื้อ
บอกโยมซื้อว่าติผม
แม่แม่นไปบอกพวกเจ้าซื้อ
ครับ
คันไฟเอาแกนแป้นะ
ครับ <laughs> ย้านบ่ถือครับผม
แม่น
อืม ท่านว่าผู้ ผู้ให้เลขไปซื้อนี่มันบ่ใช่ถือผม
ก็เจ้า แม่น ก็ถือกันเป็นงวดเดียวตัวสามตัวสี่หาสี่ละมันออกหาที่สี่
อืม โอ้ สามตัวเลย
แม่น เอาปัจจัยมีปัจจัยอยู่หาที่บัตรเลยโอ้ลองเห็นก็ได้เลยเอานี่ตั้งมีละ
อืม ครับ
ยี่สิบคูณสามสิบ
ครับ
ฟุกอีหลีถือ เว้ย ถือมากแต่ไอ้ผู้บาอาจารย์นี่ละแล้วก็ใจค่ากดก้อนกับค่าอันค่าหัวก็เจ้าไว้นะลอตเตอรี่ก็เจ้า
<laughs> เออ ครับ
แปดร้อย ก็เลยมันพอดีก็นี่หรอก
<laughs> บ่พอ
เลยว่า
บ่พอสิได้จ้อย
แม่น
เออให้
พอได้จกของของกันนะ
เอ่อครับอืม
ดีละ
ดีแล้วมันบ่ได้จกเนาะ เนาะผมเนาะ
แม่น
เอาพี่น้องโชคพี่น้องหมาน
แล้ววันแล้วติดถ้อยบอกเฮ็ดมันนี่ละเรื่องท้ายละ
มื้อนี้ล่ะแม่นบ่ผม
แม่นเฮ็ดมันนี่
แต่ว่าบ่ทันได้จักตัวเด้สิผมมื้อนี้
ฮะ
บ่ทันได้จักตัวติผม
บอกเขาเลยใส่ตัวอยู่เห็นได้หายังบ่
เห็นแต่ห้า
หาซี่ยังนี่ละแต่ใส่ใส่แค่
ห้าสี่ แต่ว่าเลขหลวงปู่แล้วบอกตัวใดบัดนี้ บอกสองติ
มันเพิ่นบอกให้ซับสองเอา
จับสองใส่ห้าสองบ่ผม
แล้วถ้าเพิ่นก็มาเกินหาสองหาคนมากอยู่
เออเอาเอา เอาห้าสองลงคลิปนี้ก็ได้เนาะผมเนาะ
แม่นเอาก็ได้
ห้าสองหลวง หลวงพี่ หลวงพี่มักห้า หลวงปู่วันถือมาสี่สามร้อย ง่อยเงินลอตเตอรี่หนึ่งใบหนึ่งพี่น้อง หลวงปู่โฮมเฮาแล้วออกสี่สองได้หลายบ่ได้หลายแสนบ่
แม่น
โอ
ออกที่สองให้เต็มเต็มเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่าตังนี้เนาะเขาเก็บไปเนาะ
้ ครับ อ้าโทหลวงปู่โฮมพี่น้องเพิ่น
เพิ่นเลยสิ่งในบุญสี่สามร้อยหนึ่ง
ครับ
ไม่ได้ถึงเพิ่นเลย
เออ
ออกที่สองโอ้ยเพิ่นคือสิคักที่ดอก
ครับ
แล้วก็เพิ่นเอาเลขกันควายออกควายไปหน้าเลขกันเลขลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวนี่นะเพิ่นควายพิษควายล่ะ
ครับ อืม ครับผม
เอาเลขท้ายไปอยู่บน หัวเอาเลขหัวอยู่ท้ายอยู่นะ
ครับ อื ม
ปิดตัวเดียวเราโอ้ยก็จะบ่ควร
ครับ <laughs> เดี๋ยวตัวเดียวมาผม
อาจารย์นี่เห็นหรอก แม่น กลับกันคือไหมเอาหน้าประเทศไทยสิ
อืม ครับ ครับผม ครับ
เออมันได้อยู่ตอนเลขท้ายสามตัวอยู่
ครับ
เลขกัน อะไรเลขท้ายสามตัวหรือวะ
ครับผม โอ้ยดวงผมเนาะ
แม่น
ผมมาหาเราบ่บ่เห็นเพิ่น เมื่อนั้นผมมาอีหลีเด้
เพิ่นบ่อยู่อีกว่ะ
ผมซื้อเอ็มร้อยมาบ้านร้านค้าหลังซ่อมรถมอไซค์มื้อ
ข่อยคือข่อย ข่อยก็บ่อยู่โอ้ยช่วงนั้นช่วงบ่ายสมัครไปเข้าไปพูดเล่นในไห้
ผมมาเอิ้นบ่บ่มีผู้ใดปากจากคนบ่เอิ้นเอิ้นหลวงพี่นี่บักโดนอีหลี
โอ้ยนี่ดอก ไปเล่นให้พุ่นละ
ก็
ให้กุญแจ
เข้าห้องน้ำก่อนเด้ผม
กุญแจล็อก
ครับ
ให้กุญแจล็อกบ่อยู่ดอก
เกือบบ่มีจ้อย
บ่อยู่กุญแจล็อกบ่อยู่พุ่นไปเล่นน้ำย่อมอาย่อมพออยู่อยู่สวนพุ่น
ครับ ครับ อืม ครับ โอ้ยเอ็มร้อยเป็นมันแล้วหกขวดมาเนี่ยมื้อนี้ก็เลยบ่กล้าซื้อหลาย
ย่า
ย่านย่านนั่นเพิ่นบ่ได้สันนั่นแหล้ว
เบอร์เก้าเบอร์เก้าบ่
เบอร์เก้าผมโทรหาผมเนี่ย
เออแล้วตัวไป นั่นเบอร์เบอร์แล้ว
ครับได้โทรหาผมเนี่ยผมถ่าแล้วถ้าอีก
ตัวคิดตัวไปโอ้ยเบอร์เบอร์
มื้อเช้านี่ผมก็หาเด้
นะ
หลวงพี่วัดท่าแร่มันเบิดอ้อยว่าอยู่เอาคือเมียมไว้ก็เห็นแต่หลวงพี่นบ ก็เห็นแต่หลวงพี่วัดปราสาทเนาะบัดนี้ว่าคิดว่าอยู่
แล้วมือ
อืม
มือมือแล้วอื่นในคำตอบเฮ็ด
ครับ
ก็เฮ็ดมื้อนี้ล่ะ
ครับผม
คนไทยล่ะ
คือในคำตอบแต่มื้อนี้ให้จะหาซองตัวเดียวเนาะ
แม่น จับอันที่อาจารย์มันบอกว่าหาสอง
ครับเอาเลข
จับสองเลยได้มาหาสองลองลองบ่ได้บอกลองลองเสียบเบิ่ง
เอาเลขหลวงปู่ ลองเสืบเบิ่งก่อนคลิปแรกเนาะผมเนาะ
แม่น แม่น
ครับผมวันที่สิบหกมีนาคมเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือเลขหลวงพี่วัดท่าแร่พี่น้องนะครับสิบหกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขหลวงพี่วัดท่าแร่สำหรับเลขหลวงปู่โฮม นะครับเพิ่นย่างบ่ทันได้ปล่อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เพิ่นติดภารกิจ นะครับอยู่ทาง อ่าไกลอยู่พี่น้องนะครับแอดมาติดตามหลวงปู่โฮมให้พี่ให้น้องได้โชว์น้องกันแต่หลวงปู่บ่อยู่พี่น้องรอเบิงสำหรับหลวงปู่โฮม งวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นซื้อเก้าเกต นะครับเพิ่นซื้อเก้าเกตเลขออกเกตเก้าหลวงปู่ นะครับหลวงปู่เพิ่นบ่ซื้อ ตัวที่มันถือพี่น้องเพิ่นซื้อเก้าเกตมันออกเกตเก้าเพิ่นบ่กลับพี่น้อง สำหรับหลวงปู่โฮมได้พี่น้องเด้อเลขเพิ่นนี่ย่างลายกับสามชุดสามหางย่างหน่อยก็ชุดเดียวสองชุดพี่น้อง นะครับอยู่ประมาณนี้ สำหรับงวดล่าสุดพี่น้องนะครับหลวงปู่โฮมให้ซื้อเก้าเกตออกเกตเก้านะครับงวดก่อนๆพุ่น นะครับเพิ่นเน้นที่สองสี่และสี่สามพี่น้องนะครับเพิ่นกระถือสี่สามสำหรับแนวทางของหลวงปู่โฮมเด้อพี่น้องเด้อ ลมกับพัดดีดีพี่น้องนะครับลมกับพัด นะ อ่ามังติงก่อนพี่น้อง ลมพัดนี่คือตัวเลขแนวทางของหลวงพี่วัดท่าแร่เด้อพี่น้องนะครับเพิ่นฟันให้เม็ดเดียว เม็ดเดียวนะครับ ก็คือห้าสองและสองห้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนี่คือน้ำจิ้มเพิ่นพี่น้องน้ำจิ้มเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอาเลขของหลวงปู่ นะครับหลวงปู่โฮม กับเลขของหลวงพี่คนละเม็ดเพิ่นเอามาใส่กันมันก็เลยเป็นห้าสองพี่น้อง รอเบิงมือแรงหรือว่ามืออื่นเพิ่นจะนั่งเฮ็ดให้ นะครับนั่งสมาธินะครับได้ตัวใดพี่น้องรอเบิงรอชมน้ำกันพร้อมกับรอติดตามเบิงเลขหลวงปู่โฮมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเข้าดีเป็นตนายเด้อพี่น้องนะครับแต่แอดบุญวาสนาบ่มี มือมาติดตามเมื่อเพิ่นมือนั่นพี่น้องมากับมากับเฮา นะครับหลวงพี่กับบ่อยู่ หลวงปู่กับบ่อยู่พี่น้องนะครับมาเฮาผมก็เลยเฝ้าออกจากวัดไปย่านเพิ่นว่า นะครับอ้าขอโทษขอให้พี่น้องสุขผู้ทุกคนงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ที่สี่สองหลวงปู่โฮมและสี่สามพี่น้องเพิ่นเข่าเพิ่นแตกที่สี่สาม นะครับงวดล่าสุดนั่นเพิ่นให้ที่ เก้าเกตเลขออกเกตเก้าเพิ่นซื้อเก้าเกตพี่น้องของหลวงปู่โฮมเด้อหาหกงวดซ้อนแล้วพี่น้องนะครับเอามักจัดขัดผ่านพี่น้องช่องทางเขาสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเม็ดเดียวแตกนี่คือเลขหลวงพี่วัดท่าแร่เด้อพี่น้องเด้อ หาสองพี่น้องสองหากลับไปน้ำล่างบนเด้อพี่น้องเด้อ ทำก็ได้ผม
เอาก็ได้ว่าเอามืออื่นก็ได้เพราะเฮ็ดมาเลี้ยง
ทำ ติด เริ่ม ครับผม
เฮ็ดมาเลี้ยงนี่
เพราะว่าลงลงเร็วๆพี่น้องเพิ่นได้เบิ่งเร็วๆผม เพราะว่า
สิบหกวันเสาร์
ครับ
เฮ็ดอยู่วันที่เก้า
ครับ
อืม เอาไปละตรงกับเดี๋ยวให้มาเลี้ยงให้มือเสาร์ละเดี๋ยวเธอมือเสาร์โทษบอกท่านคนเรา
ครับ ครับอื่นเศร้าโทรบอกแล้วผมเนาะ
อืมโอเค
พี่น้องรอเบิ่งรอชมน้ำกันเด้อสำหรับตัวเลขโค้งสุดท้ายคนมื้อนี้แต่ว่าเพิ่นปล่อยเอาเลขหลวงปู่โฮมมาใส่หลวงปู่โฮมมักสองนะครับแต่ว่าหลวงพี่เพิ่นมักห้าก็เลยจับห้าสองเม็ดเดียวได้พี่น้องเด้อแต่พี่น้องก็จะว่าว่าเห็นตัวเลขก็มีตัวเลขอีกนะครับก็เลยต้องลงตัวเลขนะครับเอาของหลวงปู่มาใส่เม็ดหนึ่ง หลวงพี่ใส่เม็ดหนึ่งเป็นห้าสองสองห้า
เดี๋ยวมาเม็ดเดียว
มืออื่น นะครับอื่นบางอีก
จับสอง อันนี้ก็จับหาเอาใส่เลือด
ขามันเข่าเนาะผมเนาะ
นั่น
ขามันสุก
ก็ว่าก็หาสองสองหามันก็ไม่ได้ยังเปลี่ยนหน้า
ครับ
ไม่เปลี่ยนหรอกคือว่า
ครับผม
มันไม่จะกลับดอก
ครับ เอารอเบิ่งรอชมน้ำกันได้พี่น้องเด้อให้กำลังแรงใจผมน้ำเนนะครับช่องทวีคนเดิมพี่น้องนะครับผู้ติดตามก็บ่หลายผู้เบิ่งก็ยอดวิวก็น้อยหน่อยพี่น้องนะครับก็ได้ค่าหวานค่ายาเตรียมกันนะครับเพราะถ้ามันสุกมันมานกับพี่น้องก็อย่าลืมหลวงพี่หลวงปู่วัดท่าแร่ได้พี่น้องเด้อเพิ่นให้โชคดีดีพี่น้องแนวหมดที่ผ่านมาก็ได้ที่แตกที่สี่สามพี่น้องหลวงปู่โฮมผมมาหาเพิ่นเพิ่นบ่อยู่หมาเฮาได้เฝ้าหนี
เพิ่นไป ไปงานอันครูบาอาจารย์เพิ่น
ครับหลวงพี่ก็ไปอยู่พูน ไปทงหน้าคุณ
ไปเล่นน้ำนุ่ย
ไปหาโยมแม่
บ่ไปเล่นน้ำย่อมอ่าวย่อมหน้าเด้
เจ้ อ๋อไปหาโยมหน้าโยมอาวพี่น้องนะครับก็เลยฝ้าวออกจากวัดไปเพราะว่าหมามันเห่าย่านเพิ่นมามาบ่ดิบบ่ดีพี่น้องนะครับถ้าผมมาบ่เจอคนแอดจะฝ้าวหนีเลยพี่น้องเพราะว่าผมคิดจังสั่นเด้พี่น้องของคนนี่ มีคนอยู่ทางมักอยู่เด้ของคนมาพี่น้อง นะครับเอาขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องนะครับผม ทวีคนเดิมนำเสนอเป็นสื่อกลางหลวงพี่ก็เป็นอ่าตัวเลขเพียงความฝันความความอ่าตัวคำนวณสูตรคำนวณเพิ่น
พอฟังนั่นละเออ
นะครับ เม็ดเดียวนึงพอซื้อพอหาพี่น้องนะครับพอซื้อโยตัวเลขเพิ่นเขาดีดี
แล้วก็ไปนอนฝันอีกเบิ่งก็ดิ
ครับผม รอเบิงมือนี่
มื้ออื่นนี่ละ
มืออื่นเพิ่นสิเฮ็ดให้เด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเพิ่นจะนั่งให้ นะรอเบิ่งรอชมน้ำกันสำหรับเลขวัดท่าแร่หลวงปู่สามองค์แม่นแม่นเด้อพี่น้องนะครับบ่แม่นเว้าเป็นแอดอยากมาติดตามตลอดแต่ว่าเกรงใจเพิ่นเด้มายามใดก็ย่านเพิ่นบ่อยากให้นะพี่น้องอย่างเพิ่นรำคาญ นะครับก็จังว่าแต่ว่าเพิ่นก็ให้ตลอดพี่น้องนะครับเอาขอบคุณขอบคุณหลวงพี่หลายๆที่ให้ความเมตตาที่ให้ความสงสารและตัวเลขแนวทางในครั้งนี้นะครับขอให้หลวงพี่อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญพี่น้องมากกระจัดพี่น้องขาดกระพานเด้อพี่น้องเด้อสำหรับจุดนี้พี่น้องเบิ่งแล้วมักแล้วฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์แชร์ให้ผมนำเนี่ยพี่น้องสวัสดีครับ เอาขอบคุณครับหลวงพี่ครับขอบคุณครับสาธุครับ
เออสาธุไปโชคดีโชคดีเดี๋ยว
ครับผม
สิโทรไปบอกครับ
โทรบอกผมเนี่ย